สวัสดีค่ะ อาจารย์เก๋พุทธชาตินะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึง Meet Attendance อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีคำถามถามมาว่าเวลาที่เรา add Meet Attendance เข้าไปใน Chrome เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวลาใช้เนี่ย เวลาจะไปเปิดชีตดูเนี่ยจะทำยังไงนะคะ ก็มาที่ Meet Attendance นะคะ คือ หนึ่ง ปีที่ผ่านมามันก็จะมีการอัปเดตเกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอพาไปดูเลยแล้วกันนะคะ Meet Attendance นะคะ เราก็ add to Chrome ค่ะ จะต้องใช้ Chrome นะคะ ถ้าไม่ใช้ Chrome ก็จะไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มันเป็น Google Sheet แล้วก็ Google Meet ร่วมกันได้นะคะ แล้วก็ add to Chrome ค่ะ add extension เข้าไปใน Chrome ของเรานะคะ พอเรา add เสร็จปั๊บ เราก็ไปที่ห้อง Google Meet นะคะ ที่เราสร้างขึ้น เวลาเราสร้าง Google Meet เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะมีลิงก์ให้เราเข้า เราก็เข้าไปนะคะ ก็ join now ค่ะ อันนี้คือคนที่สร้างใช่ไหมคะ เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นตัวคน show everyone ก็จะมีเฉพาะคนที่สร้างอยู่ใช่ไหมคะ คือ host นะคะ แล้วก็เรามาดูตรงนี้นะคะอ่า มันก็จะมีบอกว่ามี Google Sheet อยู่นะคะ มี Google Sheet อยู่ตรงนี้อ่านะคะ ตรง ตรงที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะมีเพิ่ม อันนี้คือเพิ่มชีตนะคะ มีสองชีตสามชีต มีเอกสารเผื่อมีนักเรียนหลายคนนะคะ แล้วก็อันนี้ spreadsheet ใหม่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเปิดปิดว่าเราจะนับจำนวน attendance ก็คือนับจำนวนว่าเด็กเข้ามากี่โมงออกไปกี่โมงนะคะ ถ้าเราปิดก็คือไม่นับ ถ้าเราเปิดก็คือนับ ส่วนอันนี้ก็คือเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ว่าจะดูว่าคนที่อยู่ในนี้มีใครบ้างนะคะ ส่วนนี้เป็นการดาวน์โหลดนะคะชีตออกไปใช้ แล้วก็อันนี้คือการ snapshot ว่าใครมาบ้างนะ ถ่ายรูปนะคะ เป็นการถ่ายรูปเนาะ แล้วก็จุดสามจุดนี้คือ more option นะคะ ก็เราก็เปิดไว้หมดเลยนะคะ มี new sheet มีเอกสารใหม่ เปิดเอกสารใหม่นะคะ ในแต่ละวันก็ขอให้เปิดเอกสารใหม่ใน Meet เดิม ลิงก์เดิมเนี่ยนะคะ เราจะได้รู้ว่า โอเค เด็กห้องเดิมเนี่ยค่ะ ใครมาบ้าง วันไหนบ้างนะคะ แล้วก็ can join and left times with duration ก็คือเข้ามาตอนไหนออกไปตอนไหนนะคะ โอเค ทีนี้ก็เรามากดตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือถ้ากดไปก็จะกลายเป็นว่างๆ เพราะว่าจะมีแต่ผู้สร้างใช่ไหมคะ มีแต่ host อยู่ในนี้ เดี๋ยวจะลองเข้าอีกนะคะ เข้ามาอีกเลย หนึ่งคนนะคะ สมมุติให้ดูนะคะว่าถ้าเป็นนักศึกษาเข้ามาเพิ่มค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสองคนแล้วนะคะ เรากดตรงรูปคนเห็นไหมคะ ทีนี้พอเราจะไปที่ชีตที่เราจะไปดูอะค่ะ ก็กด กดปั๊บมันก็จะไปที่ชีตแล้วมันก็จะบอกว่าคนที่เข้ามาในห้อง Google Meet นี่คือชื่อนี้นะคะ ชื่ออาจารย์พุทธชาตินี้นะคะ นามสกุลนี้ แล้วก็เข้ามาเมื่อวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ออกไปเมื่อเวลาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมาแป๊บเดียวเอง มาเท่านี้ ทีนี้ถ้าเป็นเด็กของเรานะคะ มาก็จะมาเต็มใช่ไหมคะ อย่าง ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นชื่อ แล้วก็เป็นเวลาที่เข้าเวลาที่ออก แล้วก็อยู่นานแค่ไหนนะคะ ซึ่งเราเซตไว้ในจุดสามจุดเมื่อกี้นี้ เวลาเข้าเวลาออกแล้วก็นานแค่ไหนนะคะ ก็หวังว่าอาจารย์น่าจะทำได้แล้วนะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรก็เขียนมาถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ